นี่นะ ริมน้ำ อ่างเก็บน้ำกระเสียว
นี่ก็คือบริเวณ เขื่อนกระเสียวนะครับ นี่ก็อยู่ ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อุทัยธานีนะครับ นี่จะเป็นริมสันเขื่อนนะครับ สวยมากนะครับนี่เป็นภาพงดงาม นะครับ เป็นริมเขื่อนกระเสียวนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่ประทับของรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเขาได้มีการบูรณะซ่อมแซมนะครับ บริเวณโดยรอบก็จะมีต้นไม้จำพวกต้นปรงนะครับ แล้วก็ต้นกระบองเพชรนะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ หากใครที่ต้องการจะเที่ยวชมบริเวณนี้นะครับ สามารถที่จะเช่ารถ จักรยานนะครับคันละ 30 บาทนะครับ แล้วก็รถกอล์ฟนะครับสำหรับเดินทางรอบเขื่อนก็ประมาณคันละ 300 บาทต่อเที่ยวนะครับ ก็สามารถชมกันได้ครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณเขื่อนกระเสียวนะครับอยู่ที่สุพรรณบุรี นะครับนี่ก็จะเป็นทัศนียภาพนะของ เขื่อนกระเสียวนะครับบริเวณรอบๆผม นะครับ ก็จะเห็น นะครับ บริเวณโดยรอบสันเขื่อนนะครับ
ไปเลย
นี่ก็เป็นบริเวณ ถนนนะครับที่เป็นริมสันเขื่อนนะครับ เราก็จะเห็น เขื่อนนะครับลำน้ำ กระเสียว นะครับ แล้วก็จะมีแพ นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นแพ หาปลาเนาะนะครับ ของคนที่อยู่บริเวณเขื่อน ครับโอ้นี่อากาศก็ค่อนข้างร้อนมากเลยครับในการเดินทาง นะครับแต่ก็ได้เห็นความสวยงามของเขื่อนนะครับ แล้วก็เห็นภูเขา นะครับ ขนาดไม่ใหญ่ไม่สูงมากนักนะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับแซมอยู่ บริเวณเขื่อนก็ จะมีที่พักรับรองนะครับของแขกนะครับที่เข้ามาท่องเที่ยวนะครับอยากจะชมความงามของสันเขื่อนนะครับ บริเวณด้านตรงข้ามเขื่อนก็สังเกตจะมีวัดนะมีร้านอาหารด้วยนะครับ นี่จะเป็นบ้านแต่ละหลัง นะครับ ซึ่งก็สามารถจะมาพักกันเป็นแบบหมู่คณะก็ได้นะฮะหรือมาทำกิจกรรม นะครับ กันนะครับ แล้วก็จะมีบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับ ของเขื่อนด้วย
สวย
นะครับ นะครับบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่ ปลูกนะครับดอกไม้นะครับ เรียกว่าต้นอะไรลีลาวดี นะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ชนิดอื่นๆปลูกนะครับแต่ตอนนี้ เพิ่งปลูกนะฮะยังไม่โตสวยงาม นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณข้างในนะครับ ของ บริเวณเขื่อน กระเสียวนะครับ ทุกคนที่สนใจก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ไม่ไกลจากตัวสุพรรณมากนักนะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะใช้เส้นทางนี้ต่อไปยังจังหวัดใกล้เคียงนะครับอุทัยธานีหรือกาญจนบุรีนะครับซึ่งก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้ไปเที่ยว กันนะครับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับแล้วก็ นะครับก็พยายามที่จะเก็บภาพต่างๆเข้ามาให้พวกเราได้ ดูนะครับเพื่อเป็น เขาเรียกว่าแนวทางในการตัดสินใจนะครับในการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็ลำธารนะที่ตอนนี้ก็แห้งแล้งนะครับ ครับสวัสดีครับ